สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกคน เอาลูกไปด้วย ทำนิสัยให้ลูกเห็น ลูกจนขี้คร้านเบิ่งแล้วล่ะครับ พี่น้องเอฟซี ขี้คร้านเบิ่งแล้วล่ะ แล้วทีนี้นะครับ สังคมจะได้เห็น สังคมจะได้ตาสว่างนะครับนะ กับพฤติกรรมสิ่งที่คุณทำนะ แล้วคุณไปย้อนดูทีนี้มันสมควรทำไหม คุณจะไปวีนใส่เจ้าหน้าที่แบบนี้เหรอคะ โอ้ย เก่งจังเลยเนาะ โอ้ย ลูกเจ้าใหญ่นายโตค่ะ โอ้ย ตายแล้วค่ะ ตายแล้ว นี่นะคะ หนูเป็นคนดังค่ะ นะ คนดังแห่งบ้านกกกล้วยค่ะ หนูเป็นผู้เสียเส้น หนูเป็นผู้เสียเอ็นค่ะ หนูรู้จัก อจก. ค่ะ นะ รู้จักโตตุ่นค่ะ
โอ้ย ตายแล้วครับพี่น้องเอฟซีนะ อันนั้นก็อยู่กันก็บ่ได้เว้าใส่จักเม็ดใดครับพี่น้องเอฟซี โอ้ย ก็มันด่าบับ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 อยู่ ถ้าคุณไม่หยุดนะครับ ผมจะแจ้งความดำเนินคดีนะครับ จะบ่หลาบมับโลดนั่นน่ะ คือบ่เว้า ใช่ไหมล่ะ ทำไมไม่พูด จะไปกลัวมันเนี่ย
ครับ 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 ผมขอโทษครับ อย่างนั้นอย่างนี้ครับ
บ่ หรือยังไง <laughs> ตัวได้ยกมือไหว้บ่ เออ โอ้ อะไร ร่างกะเลกะลาดบ่ โอ้ นี่แหละครับนะ สังคมก็ได้เห็น สังคมได้รู้ทีนี้ว่าความจริงมันเป็นยังไง มันเกิดอะไรขึ้นนะครับเนาะ มันเป็นแบบนั้น เออ คิดบ่ทันบ่ <laughs> คิดบ่ทันบ่ หรือยังไง เออ พูดไม่ทันมันบ่ อ๋อ เปิดประตู ไว้ เปิดประตูเนาะ บัดมาว่าว่าหมาเหี่ยหมาหาย มันก็เหี่ยแล้ว ก็บ่ปิดประตูเฮือนไว้ เปิดไว้
นี่นะคะ หมาหายค่ะ นะ มันมีคนกลั่นแกล้งเราค่ะ นะ ในเมื่อเราออกมาพูดค่ะ มันก็มาเลยค่ะ มันก็มาเลยค่ะ นะ ไม่รู้ใครเอาไปค่ะ นะ
มันไผสิเอาไปครับพี่น้อง โอ้ย นะครับ ของบ่ดูแลบ่ใส่ใจ คือตุ๊กตาเจ้าของนั่นน่ะ ดูไม่ดูแลไม่ใส่ใจนะครับ เลี้ยงหยังคือกันครับ เออ บ่ใส่ใจนะ ไม่ดูแลไงนี่ เออ เอาแต่สิไปบัดนี้ มันเป็นแบบนั้นไงครับพี่น้องเอฟซีนะ มันเป็นแบบนั้นนะครับ เออ มันเป็นแบบนั้น โทษแต่คนอื่นตลอด ใช่ครับ แต่ไม่โทษตัวเองนี่ เอาดันๆ 800 ไลค์นะครับ พี่น้องเอฟซี ท่านใดยังไม่กดนะ หรือ 20 ไลค์
นะครับ ไม่เคยโทษตัวเอง โทษแต่คนอื่น เป็นยังไงเวลาตัวเองโดนทีนี้ และเอาชาวบ้านมาเป็นตัวประกัน เอาชาวบ้าน อยากดึงชาวบ้านมาโดนด้วย เห็นไหมครับ นี่แหละครับ ไฟลามทุ่งแน่นอน เดือดแน่นอนครับพี่น้อง เดือดแน่นอนครับ แล้วรู้หรือยังครับทีนี้ชาวบ้าน คนที่เล่นงานชาวบ้านคือใคร คืออีนี่ นี่แหละครับ มึงอยู่ไม่ได้แน่นอน งานนี้นะ งานนี้มึงอยู่ไม่ได้แน่นอนนะครับ อยู่ไม่ได้แน่นอนทีนี้นะครับ มันจะเอาชาวบ้านมาเล่นงานด้วยนี้ ไม่ยอมโดนคนเดียว มันแตกต่างกับพ่อพระเอก เห็นไหม ยายปู้ยังออกปากเลย พ่อพระเอกเขาก็มีดี เขาไม่เคยเอาชาวบ้านมาเป็นตัวประกัน เขาไม่เคยดึงชาวบ้านมาเกี่ยวด้วยนะ มันเป็นแบบนั้นนะครับ แล้วเขาก็ไม่ทำ พอเขาโดนมึงหัวเราะ <coughs> นะครับนะ โอ้ย ตายทีนี้นะครับ พี่น้องเอฟซี อีหมอก็ว่าอีหมอเก่งแล้วครับพี่น้อง ลบคลิปแทบไม่ทันหมดทีนี้ ลบคลิปแทบไม่ทัน อย่าไปฟ้าวลบอีหล่าเอ้ย เอาไว้หั่นละ อย่าฟ้าวไปลบมัน <laughs> อย่าฟ้าวลบ ลบไปหยัง ถ้าไม่ผิด จะไปลบทำไมทีนี้นะครับ แล้วมึงจะไปลบทำไมทีนี้ โอ้ย ตายแล้วครับพี่น้องเอฟซี
นี่นะคะ มันต้องให้ความเป็นธรรมต่อหนูค่ะ มันต้องให้ความเป็นธรรม ความยุติธรรมต่อหนูค่ะ ทำแบบนี้ไม่ได้ค่ะ คุณไม่มีมงมีหมายค่ะ นะ นี่นะคะ วันนี้นะคะ เราจะแจ้งความจับมันค่ะ นะ เราจะแจ้งความดำเนินคดีมันค่ะ นะ ในข้อหาบุกรุกค่ะ นะ ในข้อหาไปถ่ายทรัพย์สินของเราค่ะ นะ เข้าไปบุกรุกบ้านของเราค่ะ คุณไม่อยู่เข้าไปได้ยังไงคะ นะ
แล้วก็มีอะไรครับ <laughs> ก็มีเจ้าหน้าที่คนหนึ่ง ตำรวจคนหนึ่งนะ เอามาพูดว่ายังไงนะ มันผ่านไลฟ์สดเขาว่า โอ้ บ้านรกจัง บ้านสกปรกจัง <laughs> บ้านรกจัง อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นใครนะ ออกมาพูดนะ มาพูด มันเข้ามาในไลฟ์สดไง บ้านรกจัง <laughs> เจ้าหน้าที่ผู้หนึ่งอะนะครับ พี่น้องเอฟซี บ้านรกจัง <laughs> มันเป็นแบบนั้นนะครับพี่น้อง
นี่นะคะ ไม่มีเวลาค่ะ มีแต่ไปกับไปค่ะ
<laughs>
นี่นะคะ วันนี้นะคะ จะไปพบนายอำเภอด้วยค่ะ
คือบ่เห็นไปล่ะอีหล่าเอ้ย คือบ่ไปพบในนายอำเภอน่ะนะ ไปพบผู้ว่าพุ้นที่ไป นี่นะคะ หนูเป็นผู้เสียเส้น หนูเป็นผู้เสียเอ็นค่ะ หนูเป็นผู้ถูกกระทำค่ะ
<laughs> ไปโลดเด้อ สิไปหาไผก็ฮีบไปโลด <laughs> อย่าขี้คุยหลาย
นี่นะคะ วันนี้นะคะ จะเข้าไปพบนายอำเภอค่ะ นะ สิ่งที่เราโดนแบบนี้ค่ะ นะ มันไม่ยุติธรรม มันไม่เป็นธรรมกับหนูค่ะ
<laughs> คือบ่ไปล่ะอีหล่า ฮะ ไปทำแม่นะ <coughs> เอาดันๆ นะครับ ดันๆ นะครับ 900 ไลค์นะครับ ท่านใดยังไม่กดก็กดไลค์เข้ามานะ นี่แหละครับ ทุกคนก็ตาสว่าง ก็ได้เห็นได้ชัดเจนนะครับ ตอนนี้นะ นะครับ มันเป็นแบบนั้น พี่ยาสวัสดีครับนะ มันเป็นแบบนั้น เฮ้อ เขากลั่นแกล้งหนูค่ะ เฮ้อ ไม่ให้เกียรติท่านเลย โอ้ ไม่ให้เกียรติเหรอเนาะ เอาซ้ำเป็นลูกน้องมันเนาะ กินเงินเดือนกับมันเนาะ พ่อพระเอกรับจบคนเดียว ไอ้มันจบที่ผมนี่แหละ เขาก็พูดแบบนี้ไง เจ้าหน้าที่คนนั้น เดี๋ยวชะตาขาด บังอาจ บ้านข้ารกสกปรก <laughs> เห็นไหมครับ โอ้ บ้านรกจัง บ้านรกจัง บ้านคนหรือบ้านอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ได้ยินออกมาแว่วๆ แบบนั้นนะ จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ <laughs> นะครับ พี่น้อง FC มันเป็นแบบนั้น พี่รัชดาวันสวัสดีครับ ราชการไม่กล้าฟ้องหรอก หรอกบ่ นะ ก็รอดูครับ รอดูถ้ามีคนพลเมืองดีเขาร้องเรียนไปนะครับ สิ่งที่ทำให้นะครับ บงการของสีกากีนะครับเนาะ ทำให้องค์กรเขาเสื่อมเสียหรืออะไรนะครับ มีความผิดอะไรก็ค่อยว่ากันไปนะครับนะ คนเราเนาะ เวลามันอารมณ์เย็นลงแล้วทีนี้ หนึ่งนะครับ อย่าลืมนะ อย่าลืมนะ นะครับ อย่าไปเก่งนะ มันไม่มีใครคุ้มกะลาหัวเหมือนเดิมเลยนะ จะบอกนะ <laughs> มันไม่มีใครคุ้มกะลาหัวเหมือนเดิมนะ ถ้าผิดก็ว่าไปตามผิดนะ นะครับ มันเป็นแบบนั้น กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอใช่ไหม มันเป็นแบบนั้นนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง FC ถ้าเขาส่งคลิปขึ้นสู่ไปเบื้องบน หรือเขาจะร้องไปที่ผู้การก่อน หรือจะไปที่อะไรครับ หน่วยงานใหญ่เลยนะครับ พี่น้อง FC นะ คงหนักเหมือนกันนะครับ พี่น้อง FC นะ ที่ทำแบบนี้นะ ขึ้นอยู่กับว่าท่านนี้เขาจะเอาเรื่องเอาราวหรือเปล่านะครับ มันต้องมีคำสั่งลงมา ถ้ามีคลิปแบบนั้นนะครับ พี่น้อง FC นะ ขนาดไปอะไรขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ยังโดนครับ พี่น้องเห็นไหมล่ะ พี่ออนั่นน่ะ พี่ออก็ยังโดน ขนาดการไปปฏิบัติขัดขวางอันนั้นยังโดน อันนี้จะไม่โดนได้ยังไงนะครับ